สวัสดีครับนิรันดร์บอลไทยวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ เราเริ่มข่าวอัปเดตข่าวแรกครับข่าวมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดครับ เป็นประธานพิธีมอบถ้วยรางวัลแชมป์ฟุตบอลรีโว่คัพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ให้แก่สโมสร บี จี ปทุมครับหลังเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ณสนามทรูสเตเดียมครับเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาครับ พร้อมรับเงินรางวัลจำนวน ห้า ล้านบาทครับภายในพิธีนำโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกสำหรับ บี จี ปทุมคว้าแชมป์รีโว่คัพครั้งนี้เป็นครั้งแรกของสโมสรครับพร้อมเงินรางวัล ห้า ล้านบาทและสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพแชมป์ได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทครับ ขณะก่อนหน้านี้มาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางมอบ แชมป์ไทยลีกให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับแล้วก็ปุ๋ยรุ่งอรุณไทยลีกสามให้กับสโมสรบางกอก เอฟ ซี ครับและช้าง เอฟ เอ คัพให้กับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ หลังหลังจบเกมครับมาดามแป้งได้เดินไปมอบช่อดอกไม้ให้คุณประวินภิรมย์ภักดีครับ แต่คุณประวินภิรมย์ภักดีไม่ยอมรับดอกไม้จากมาดามแป้งครับเลยทำให้ ผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักครับเขียนข่าวเป็นดราม่าของวงการฟุตบอลไทยอีกแล้วครับสำหรับ สองผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยครับก็ยัง มีอีโก้กันอยู่ครับต่างคนต่างมีอีโก้ครับ ก็อยากจะให้ลดอีโก้กันหน่อยครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยแล้วครับรู้ว่าผิดแต่แกก็ยังยอมเข้าไปขอโทษครับและเมื่อไม่นานมานี้ครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้โพสต์ในเพจ Facebook ส่วนตัวของตัวเองครับ ด้วยข้อความที่ว่าคนที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลยคือคนที่ไม่เคยพยายามลองทำสิ่งใหม่ๆเลยต่างหากจงอย่ากลัวความผิดพลาดเพราะมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็เป็นทีมงานแอดมินมาดามแป้งครับโพสต์ข้อความนี้ลงไปครับก็ไม่รู้ว่าสื่อ อะไรความหมายยังไงครับและอีกข่าวหนึ่งครับหลังจบเกมครับ บอลแพ้คนไม่แพ้ครับกองเชียร์เมืองทองเดือดครับ จุดพลุแฟร์ตกใส่กระบะว่อนครับในข่าวบอกว่าเป็นแฟนบอลเมืองทองฝากแฟนบอลเมืองทองช่วยกันตามล่าตัวมาชดใช้ด้วยนะครับ เพราะจากข่าวที่เห็นก็คือไฟไหม้รถทั้งคันเลยครับมันก็ไม่รู้ว่าจะทำงั้นไปทำไมครับกล้าจุดก็ต้องกล้ารับครับออกมารับผิดชอบค่าเสียหายด้วยนะครับ สำหรับกิเลนเมืองทองครับเหตุเกิดมาก็ต้องรับผิดชอบครับและหลังเกมก็เห็นมีจังหวะชุลมุนมีเรื่องชกต่อยกันใน สนาม ธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรกันนักกันหนาครับสำหรับแค่เกมฟุตบอลครับทำกันเกินไปแล้วครับสำหรับแฟนทั้งสองทีมครับก็ต้องดูแลกันด้วยครับข่าวต่อมาครับข่าวของกวินธรรมสัจจานันท์ครับแขวนถุงมือ และโบกลาอาชีพฟุตบอลอาชีพแล้วครับโดยกวินธรรมสัจจานันท์ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าวันนี้ถึงเวลาที่ผมจะอำลาการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วผมได้ใช้ชีวิตกับการลงแข่งขันฟุตบอลอาชีพตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา การลงเล่นแมตช์สุดท้ายให้กับเมืองทองเป็นความทรงจำที่มีค่า เราร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่การสู้เพื่อขึ้นลีกหนึ่งจนถึงปัจจุบัน ขอบพระคุณผู้ใหญ่โค้ชทุกท่าน ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ลุงละวิคุณแป้งคุณอัยวัฒน์ที่ให้โอกาสผมตลอดเวลาที่ร่วมงานในสโมสรเมืองทองท่าเรือและลูเวนรวมถึงอนิตเศรษฐา ที่ผมเคารพรักขอบคุณทีมชาติไทยบ้านที่อยู่ในใจผมเสมอ ผมเหมือนได้เกิดที่นี่ได้ทำตามฝันของเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเป็นนักฟุตบอลการได้เป็นตัวแทนของคนไทย กว่า หกสิบเก้า แมตช์ที่ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่เป็นสิ่งที่มีค่ามากในชีวิตผม ขอบคุณแฟนบอลทุกสโมสรแม้ผมไม่อาจรู้จักพวกคุณทั้งหมดได้แต่พวกคุณคือเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานานที่สุด ของพวกเรานักฟุตบอลเมื่อนึกถึงพวกคุณมันมีรอยเมื่อนึกถึงพวกคุณมันมีแต่รอยยิ้มและกำลังใจคุณคือพลังที่ขับเคลื่อนฟุตบอลไทยเช่นกัน ขอบคุณคนไทยทั้งที่รู้จักผมมานานแล้วหรืออาจยังไม่รู้จักผมผมขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนติดตามและสานต่อกีฬาแห่งจิตวิญญาณนี้สู่รุ่นลูกหลานของเราต่อไป ขอบคุณสมาคมฟุตบอลบุคลากรฟุตบอลผู้ สื่อมวลชนทุกท่านที่ร่วมโตเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันมา ขอกำลังใจให้พวกเราได้พัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้แข็งแกร่งตั้งแต่รากฐานและเติบโตยิ่งขึ้นไป ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนทั้งในชาติและสโมสรที่ร่วมต่อสู้ด้วยกันมาทั้งมิตรภาพรอยยิ้มเสียงหัวเราะจะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป ขอบคุณลูกศิษย์ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ทุกครั้งที่ผมมองไปที่พวกคุณผมเห็นตัวเองในวัยเด็กพวกคุณคือเงาสะท้อนในตัวผมและเป็นหนึ่งในแรงผลักดันให้ผม พร้อมพัฒนาตัวเองต่อไปในฐานะผู้ถ่ายทอดสุดท้ายนี้พ่อแม่พี่ชายและครอบครัวที่ทำให้ผมรู้จักฟุตบอลและสนับสนุนเคียงข้างกันมาตลอด สามสิบ กว่าปีผมกราบขอบพระคุณสุดหัวใจของลูกคนนี้และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่ครับที่กล่าวไปผมได้ตัดสินใจมาอย่างดีแล้วและพร้อมจะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปหวังว่าผมได้สร้างความทรงจำและแรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกคนตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาไม่มากก็น้อยขอบคุณครับกวินธรรมสัจจนันท์ ข้อความนี้ก็หมายความว่ากวินได้ แขวนถุงมือเรียบร้อยครับในการเล่นฟุตบอลครับแต่อาจจะผันตัวไปเป็นทีมงานสตาฟโค้ชหรือโค้ชผู้รักษาประตูในอนาคตก็ได้ครับสำหรับกวินธรรมสัจจานันท์ครับ ข่าวต่อมาครับข่าวเอกนิษฐ์ปัญญาครับงานเข้าเอกนิษฐ์เกมเจลีกญี่ปุ่นครับระหว่างอุราวะเรดพบเซเรโซโอซาก้าครับกลายเป็นข่าวที่ไม่สู้ดีนะครับ สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยที่ก่อนหน้ากำลังมีชื่อกับทัพอุราวะเรดอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาถูกถอดชื่อออกจากทีมครับในเกมที่อุราวะเรดไดมอนด์บุกไปเยือนถิ่นเซเรโซโอซาก้าที่สนามโยโดโกะที่สนามโยโดโกะซากุระสเตเดียมเย็นวันนี้ครับ จากประกาศจากการประกาศรายชื่อครับของทาง เพอร์มาลิสอัต จากการประกาศรายชื่อของฮอกโมครับกุนซือของอุราวะเรดครับเอกนิษฐ์ไม่มีชื่อทั้งในชื่อตัวจริงและชื่อสำรองครับซึ่งนั่นเป็นการส่งสัญญาณจากเพอร์มาติอัต ซึ่งนั่นเป็นการส่งสัญญาณจากเพอร์มาติอัตฮอกโมครับเอกนิษฐ์อาจจะถูก เอกนิษฐ์อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกครั้งในถิ่นไซตามะสเตเดียมครับสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ก็ไม่เห็นมีชื่อหลายรอบแล้วครับก็มีข่าวออกมาอีกว่าเอกนิษฐ์ลาจากทีมอุราวะเรดครับข่าวเป็นยังไงก็ต้องติดตามอัปเดตข่าวกันต่อไปครับสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ข่าวต่อมาครับข่าวเสริมทัพในศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าครับ ข่าวของสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ครับคว้าตัวทิตาธรมาร่วมทัพช้างป่าห้วยขาแข้งครับเสริมแกร่งแนวรับเตรียมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ครับบรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวดึงตัวทิตาธรอักษรศรีครับหรือโซแปงครับแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยครับอยู่ ยี่สิบสาม อายุ ยี่สิบหก ปีครับมาร่วมทัพช้างป่าห้วยขาแข้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ครับโดยเจ้าตัวมีผลงานในการค้าแข้งกับสโมสรไทย มาหลายสโมสรมากมายครับและนับได้ว่าจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ครับกับเป้าหมายสำคัญบนเวทีลีกสูงสุดซึ่งโชแปงจะร่วมลงซ้อมกับทีมทันทีครับในช่วงปรีซีซั่นนี้ครับกำลังจะมาถึงครับ ประวัติการค้าแข้งครับของโชแปงครับ สองพันสิบเจ็ด ครับลงให้โปลิศเทโร สิบแปด นัดครับ สองพันยี่สิบ ครับลงให้การท่าเรือ เอฟ ซี ไป ยี่สิบเอ็ด นัดครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับลงให้สโมสรพีทีประจวบไป ยี่สิบสอง นัดครับและ สองพันยี่สิบสาม ครับลงให้ตราด เอฟ ซี ไป ยี่สิบสี่ นัดครับก็ต้องติดตามผลงานของทิตาธรอักษรศรีอีกครั้งครับว่าจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าในการมาร่วมทีมกับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับข่าวต่อมาครับสวัสดิ์แคทอัปเดตครับสวัสดิ์แคทต่อสัญญากับตันนัทครับและเกรกครับสู้ศึกไทยลีกครับสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี บรรลุข้อตกลงการต่อสัญญาฉบับใหม่กับณัฐพงษ์สายลิยาครับปราการหลังกัปตันทีมวัย สามสิบสอง ปีครับกับเก๊กฮูล่าครับตัวลุกมากประสบการณ์วัย สามสิบหก ปีครับเพื่อสู้ศึกการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับด้านนายเทวัตลิปตพันลบครับประธานบริหารสโมสรครับ เชื่อมั่นว่าการขยายสัญญากับทั้งณัฐพงษ์สายลิยากับเกรกฮูล่าซึ่งเป็นสองผู้เล่นระดับซีเนียร์คนสำคัญ จะต่อยอดความแข็งแกร่งให้กับทีมครับในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งที่มีความเข้มแข็งมากอย่างแน่นอนครับสำหรับณัฐพงษ์สาลิยากับเกรกฮูล่าครับถือเป็นสองคีย์แมนสำคัญที่ช่วยทัพสวัสดิ์แคทสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับและได้เลื่อนชั้นกลับสู่ไทยลีกสูงสุดของเมืองไทยได้อีกครั้งครับก็ต้องติดตามผลงานของทีมสวัสดิ์แคทครับว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับกับการได้กลับขึ้นมาเล่นในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทยอีกครั้งครับสำหรับสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับข่าวปิดท้ายครับมาทาสดะอิชิอิยืนยันแล้วครับไม่ขอลาออกครับ มาทาสดะอิชิอิยืนยันแล้วว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยครับและจะขอพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปอย่างเต็มที่ครับแม้ล่าสุดจะพาทีมช้างศึกตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยตกรอบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองเพราะจบอันดับที่สามของกลุ่ม ซี ครับด้วยการมี head to head เป็นรองทีมชาติจีนครับทำให้มีกระแสกดดันมาทาสดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นครับว่าจะรับผิดชอบอย่างไรครับซึ่งเสียงของแฟนบอลก็แตกออกเป็นสองทางหนึ่งคือคุมทีมต่อสองคือให้ปลดออกจากตำแหน่งครับแต่ล่าสุดมาทาสดะอิชิอิได้ยืนยันแล้วว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยครับ และจะขอทำงานของตัวเองไปต่อครับเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นครับโดยอิชิอิได้คอมเมนต์ใน ไอ จี ว่าผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปของอิชิอิในการคุมทีมชาติไทยคือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือ เอ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ ครับในช่วงปลายปีนี้ซึ่งทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ครับร่วมกับมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาและ จากรอบคัดเลือกครับและยังอาจจะมีรายการคิงคัพมาสอดแทรกในช่วงก่อนหน้านั้นหากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับอนุญาตจากทางราชวังครับในการจัดฟุตบอลคิงคัพครับในช่วงปลายปีนี้ครับก็ยังไงก็ต้องสนับสนุนมาทาสดะอิชิอิครับให้ทำทีมต่อไปครับเพราะไม่รู้จะปลดเขาไปทำไมครับเพราะอย่างที่รู้ครับแกมาคุมทีม กลางคันครับไม่ได้มาคุมทีมตั้งแต่เริ่มครับก็ต้องดูให้แกทำงานต่อไปครับเพราะแกยังมีสัญญากับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นระยะเวลาสองปีครับแล้วก็ต้องดูฝีมือแกไปเรื่อยๆครับให้แกคุมทัพต่อไป จนจบฟุตบอลเอเชียนคัพครับถ้าผลงานยังไม่ดีก็ค่อยมาพิจารณากันอีกทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับคลิปหน้ามีอะไรมาฝากติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย